ผมดูบายมาพูดมานะ
มาแล้วครับมาแล้วฮะ <laughs> นี่มาปุ๊บพูดเลยนะฮะอาจารย์ชุมพลศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับมู
เพิ่งมานั่งได้ไม่เกิน3 นาทีนี้นะฮะพร้อมแล้ว วันนี้ก็เพิ่งไปสุพรรณมาใช่ไหมฮะ
ครับผมครับไปสุพรรณมา
สุพรรณบุรียังต้องลงพื้นที่ไหมฮะอาจารย์
คือค่อนข้างจะเป็นห่วงนะฮะในเรื่องของคะแนนบัญชีรายชื่อ
สุพรรณบุรีเนี่ยนะฮะ
ครับเพราะคราวที่แล้วนะคราวที่แล้วบัญชีรายชื่อเราก็ได้ไม่เต็มที่
อ๋อ
ก็เสียไปเยอะพอสมควรดังนั้นคราวเที่ยวนี้ไม่ประมาท นะไม่ประมาทก็พยายามที่จะ ซอยพื้นที่ที่จะลงไปเยี่ยมเยียนไปพูดจาชาวบ้านเขาให้ทีหน่อย
ครับ
ดังนั้นสุพรรณก็ยังต้องลงหลายรายการอย่างวันนี้ลงตั้ง 3-4 รายการ
3-4 รายการหมายถึงว่า 3-4 ที่
4 จุด
3-4 จุด
ครับ 3-4 จุดครับ
คือ
ก็ดีใจ วันนี้มากันเยอะ
ครับ
จุดละ 4-5 พัน 5,000 คนอย่างเงี้ยมันก็โอเคละนะ
ตัวเขตคงไม่คือตัวเขตอาจจะเบาหน่อยแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องตัวบัญชีรายชื่อ
บัญชีรายชื่อเป็นห่วงเรื่องนี้นะพูดตรงไปตรงมาเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ
ว่าบัญชีรายชื่อเราค่อนข้างจะเป็นห่วงบ้างเนี่ยนะฮะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนะมันถึงกับกังวลถึงขนาดที่จะกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ที่กินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยคือที่ไหนฮะโซนไหน
โอ้โหหมายว่าทั้งประเทศใช่ไหม
โอ้โห ใช่ คือจริงเอางี้ตอนนี้ชาติไทยพัฒนาเนี่ย
ทั่วไปเลย
ก็คือพยายามที่จะรักษาฐานที่มั่นเดิมเอาไว้ภาคกลาง
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ไหมภาคกลางเอาให้ได้ก่อน
ขอสสเก่าเราคืนมาหมดก็แล้วพอแล้วตอนนั้นพอใจแล้วนะฮะ เพื่อถ้าเดิมถ้าคิดเอาตัวตั้งสมัยเมื่อปี50แล้วก็เราได้ประมาณเกือบ35คน
ครับ
นะฮะ อยากจะขอคืนก่อนยุบสภาไอ้ก่อนยุบไม่ยุบพรรคก่อนโดนยุบพรรคชาติไทย
ประมาณ35 คน
35 คนปาร์ตี้ลิสต์เราได้ประมาณ6คน <coughs> แล้วก็สสเขตเราได้29คน
อ๋อแต่ถามพรรคชาติไทยพัฒนาทีไรเนี่ยบรรดาผู้ใหญ่ในพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณบรรหารหรือว่าใครให้สัมภาษณ์คล้ายๆกับแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวมากนะฮะก็หวัง25
ครับครับก่อน
คนบ้าง25 คน30 คนบ้าง ในขณะที่พรรคอื่นโอ้โหเขาหวังกันแบบมากมายมหาศาล
คือไม่ถ่อมไม่ได้ครับเพราะคราวที่แล้วไม่ถ่อมสิโดนถล่มจะหายไป <laughs> ตัวเลขมันออกมาตั้ง50นะฮะ สุดท้ายไม่รู้โดนยังไงครับหายไปหมดเลยเหลือแค่35อย่างภาคอีสานเนี่ยตั้งหลายจังหวัดเราคิดว่าเราจะได้นะฮะ แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้ เนี่ยดังนั้นเที่ยวนี้ไม่ประมาทประมาทไม่ได้
ปัญหาคือปัญหาสำหรับการทำงานการเมืองการหาเสียงคือกระแสใช่ไหมอาจารย์ กระแสพรรคไม่มี
ผมว่ากระแสเนี่ยมีส่วนช่วยมากทีเดียวนะฮะ
ครับ
แต่ว่ากระแสเที่ยวนี้ผม เดาไม่ออกว่ามันเป็นเพราะอะไร นะเป็นเพราะอะไรกระแสเที่ยวนี้นะ
อืมอืม
ทั้งที่เท่าที่ทราบมาก็ไอ้ปัจจัยต่างๆมันก็ไม่ได้มากมายอะไร
ส่วนหนึ่งมาจากโพลล่ะ มาจากโพลและมาจากสื่อ
ทีนี้ ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ กระแสเนี่ยต้อง ไม่สื่อก็โพลล่ะ
ครับ
นะฮะ
ผมก็ยังตัดตอนโพลกับสื่อบ้างนะฮะเพราะว่า
ครับ
กระแสตามโพลกระแสตามสื่อมันก็ต้องหาหน่อยนั่นคือกระแสแต่ไม่ใช่ตัวคะแนน
อืม
ยังไม่ใช่ตัวคะแนนนะฮะ
อืม
ใช่ฮะ
ยังไม่ใช่ตัวคะแนนดังนั้นก็
ใช่ฮะ
แต่ก็ต้องฟังไว้เกือบ 80% ขึ้นไป
อืม
80% เลยโอ้โห
ผมเชื่อว่า 80% เชื่อได้นะ
แต่อาจารย์ไม่ดูเลยว่าเที่ยวนี้เขาบอกว่ามีพลังเงียบซุ่มอยู่เยอะเป็น10
เท่าที่
ล้านเนี่ย อาจารย์ไม่เผื่อไว้เลยฮะ
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อถึงขนาดนั้น10 ล้านไม่เชื่อ
เลยฮะ
พลังเงียบที่ไม่ไปแสดงความคิดเห็นใช่ไหมฮะ
ยัง ใช่เวลาโพลไปถามเนี่ยเขายังไม่บอก
ครับครับ
ถามที่ไหนนี่คือการสุ่มตัวอย่างของโพลเนี่ยเขาก็มีหลักต้องเชื่อถือเขานะแต่ว่าไอ้
ถูกต้องฮะถูกต้อง
อะไร ตัวที่ไปสำรวจเนี่ยกลุ่มอาชีพอะไรที่ไหนในกรุงเทพเท่าไหร่
หลากหลายไหม
ใน หลากหลายไหม
กลุ่มตัวอย่าง
ไอ้กลุ่มตัวอย่างที่เป็น sample size เนี่ยนะ
อันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจ
มากขนาดไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจแต่เชื่อได้เหมือนกัน
ครับ
อย่างคราวก่อนนี่ <coughs> สวนดุสิตโพลก็เหมือนกันเนี่ยก็ยังพลาดไปได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ฮะ
เพื่อพรรคพลังประชาชนใช่ไหมคราวที่แล้วเนี่ย
ครับ
250เกือบครึ่ง
ครับ
ยังไม่มีใครนึกเลยนะ
อืมอืมอืม
แต่กระแสเขาก็แรงจริงๆนะแต่
ครับ
ก็อาจจะลดมานิดหน่อยเหลือ230กว่าอะไรทีหลังสุดท้ายนี่นะ
ครับ
พลังเงียบบางส่วนก็อาจจะ
ครับ
ครับ
ความจริงอาจจะมีในใจแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบหรืออาจจะไม่ได้
อันนี้เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งแต่มันก็คงจะกระจายนะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
คงจะไม่ได้ไปทุ่มให้แก่พรรคใดพรรคหนึ่งแน่นอนนะ
อืม
ผมไม่เชื่อว่าจะทุ่มนะ
ครับ
สำหรับถ้าจะฟังนโยบายแล้วก็จะสวิงไปซ้ายไปขวานี่ผมว่าไม่น่าจะมีปัจจัยใหญ่โตแล้ว
เออ
นะนโยบาย ก็คุยกันโม้กัน แต่งตัวเลขเพิ่มเติมเบิ้ลกันไปตลอด
ช่วง 2-3 วันที่เหลือ
เบิ้ลกันไปตลอดเวลา
อาจารย์ฮะช่วง 2-3 วันที่เหลือมีพื้นที่ตรงไหนที่คิดว่าต้องไปอีกบ้าง
ผมไปหมดทุกที่ฮะที่มีสสของพวกเราลงสมัครผู้แทนเราสมัครผมเพิ่ง เมื่อ2 วันก็ไปที่เพชรบูรณ์
ครับ
นะขนาดเขาทรายนะดังๆนะฮะ ก็ต้องไปช่วยเขาฮะ
อืม
คุณวิจิตรนะฮะก็ต้องไปช่วยเขาสสเก่าของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็คุณตุลาคม ผู้ช่วยก็ต้องไปช่วยเขา
อ๋อ
อืม
นะตุลาคมผู้ช่วยเพราะผู้ช่วยนี่เขาแบ่ง
ครับ
ญาติพี่น้องแบ่งกันเป็นคนละพรรค
ครับ
ฮะเข้าใจฮะ
ก็ต้องไปดูแลเขาแล้วก็ ไอ้ที่ไปลงมากแล้วก็ไปชัยภูมิก็ไปลง
อืม
นะทางชัยภูมิทาง ทางศรีสะเกษและสุรินทร์
อืมอืม
นะฮะ พอไปลงปั๊บมีคนตามปุ๊บก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายที่เราไปลงไปจะได้แค่
จะได้หรือเปล่า
แต่เชื่อว่าอย่างนี้ฮะว่าฐานทุกคนที่ลงไปเที่ยวนี้ค่อนข้างที่ มั่นใจผมมั่นใจนะฮะ
ครับ
เอาว่าองค์รวมแล้วกันนะองค์รวมก็ผมว่าเอาอย่างขอไว้อย่างเดิมก็แล้วกัน
อืม
คงจะมา
35
ครับประมาณ35นะ
อืม
อืม
ครับ
เอาสัก30ก็พอนะไม่เอาลดหน่อยถ่อมอีกหน่อยแต่บอกให้ผมถ่อมอีกหน่อยถ่อมอีกหน่อยเดี๋ยวผมไปบอก 35
ไม่ใช่ผมฟังก็สัมภาษณ์แต่ละคนโอ้โหถ่อมเนื้อถ่อมตัวมากทั้งที่เขามองกันนะว่าพรรคของท่านเนี่ยยังไงก็เป็นรัฐบาล
โอ้ยอย่าเพิ่งไปพูดถึงขนาดนั้นเลยนะมัน
เอาจริงๆนี่แหละพรรคตัวแปร
ไม่แน่ เราเคยเป็นฝ่ายค้านมา 2-3 สมัยแล้วนะ 2-3 สมัยแล้วนะ
จำไม่ได้เลยนะเนี่ย
สมัยท่านเปรมก็เป็นฝ่ายค้านนะ
โอ้โห
ฮะ
ชะนีร้องหาผัวจำได้ไหมฮะ
สมัยป๋าเปรมพลเอกเปรมนะฮะ
ก็ยังเป็นฝ่ายค้านนะ
โอ้อาจารย์ชุมพล
แล้ว สมัยห
อาจารย์ชุมพลเด็กรุ่นนี้จะจำได้เลยฮะ
ลัง 35
โอ้
คุณกนกยังเป็นวุ้นอยู่เลย
แป๊บเดียว ระยะหลังเนี่ยพรรคชาติไทยพัฒนาไม่รู้ว่าโอ้โหแบบบุญเก่าเยอะจริงๆวาสนาส่งเป็นพรรคร่วมตลอดเลย
คืออย่างนี้ผมว่าอยู่ที่บุคลิกของผู้นำพรรคมากกว่า
อืม
อืม
ชาติไทยนะฮะ
อืม
ครับ
พรรคชาติไทยแล้วก็บุคคลผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคชาติไทยเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวไม่ใช่เป็นคนที่extreme right
ไม่ สุดขั้ว
extreme left ไม่สุดขั้วคือวิธีการทำงานแบบนิ่มๆไปเรื่อยๆ
อืม
แบบลักษณะอย่างนั้นมากกว่า แล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม อืม
ไม่ตัดสินใจทันที
อืม
สุขุม คัมภีรภาพดูอะไรอะไร ตามมาตาเรือก่อนไม่ใช่ว่าไปเที่ยวสุ่มสี่สุ่มห้าโพงปังโพงปังโพงปังไปอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับเสียความเป็นผู้ใหญ่พูดก็พูดเลยพรรคชาติไทยที่เป็นผู้ใหญ่นะ
ใช่ใช่ฮะ
บรรดาสสที่อยู่ในพรรคอื่นๆนี่ลูกศิษย์พรรคชาติไทยนั่นนะ
ใช่ใช่ ครับ
เยอะเลย
อืม
เต็มหมดเลยนะ <laughs> นับตัวมาได้เลยฮะหมดเลยทั้งหมดเคยอยู่กับเราทั้งนั้นแหละนะฮะ
ครับ
ครับ
เป็นเลขาธิการพรรคเราก็มี
อย่างตอนนี้เขาก็บอกว่าพอโพลออกมาว่า มีพรรคใหญ่พรรคหนึ่งเนี่ยคะแนนนำเนี่ยเขาก็จับสังเกตอาจารย์ชุมพลว่าคล้ายๆกับเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยดูเอาอกเอาใจเป็นพวกพรรคใหญ่ที่มีคะแนนนำในโพลเหลือเกิน เหมือนกับเตรียมจะเป็นรัฐบาลด้วยกัน
การเป็นรัฐบาลอย่าไปนึกเลยว่าคนที่ได้โพลมากที่สุดนั่นจะเป็นรัฐบาลนะอย่าไปประมาทไม่ได้นะครับ
ไม่แน่ใช่ไหมฮะ
ไม่แน่นะครับ
ถ้าตราบใดไม่ถึงครึ่งไม่เกินครึ่งเนี่ย
คือ พระอันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยต้อง30 ถึง 50ที่นั่งมากกว่าอันดับสอง
ทิ้งห่าง 30 ถึง
ต้องทิ้งห่าง
50 ที่นั่ง
ทำไมต้องขนาดนั้นฮะอาจารย์
ขนาดนั้น โอ้โหพอหลังวันที่3แล้วนี่ไม่ใช่เครื่องตัดสินนะ
อืม
กกต.เป็นคนตัดสินนะ
อ๋อใบแดงใบ
ใบเหลืองใบแดงยังมีอีกนะ
อืม
แล้วพอหลังจากใบเหลืองใบแดงแล้วพอประกาศไปแล้วเนี่ยนะฮะประกาศ ผลทั้งหมดทั้งประเทศแล้วเนี่ย หลังจากนั้นยัง เอาลงได้อีกอย่างพรรคชาติไทยเห็นไหม
สอยทีหลัง
สอยที่หลังปีนึงสอยเรียบร้อยเลยสอยพรรคด้วยไม่ใช่สอยคนนะ
อืม
โอ้โหดูเดือดจริงๆสอยพรรคมาเลยเนี่ยเผาบ้านผมทิ้งเลยเนี่ยดูที่เนี่ย ยังเสียใจจนกระทั่งบัดนี้เลยเนี่ย
เออ
ผมว่าคือพรรคแกนนำไม่ว่าใครก็ตามที
ครับ
ประมาทไม่ได้ถ้าไม่ได้ถึง30ถึง50นะฮะ
อ่า
แล้วก็ประเด็นสำคัญอีกอันนึงก็คือว่า อย่าไปนึกว่า มาชวนคนนู้นคนนี้แล้วเนี่ยเขาจะร่วมนะ
อืมอืม
คนที่ชวนเนี่ยก็ต้องดูว่า อย่างถ้าเป็นผมนะ
อืม
สมมุติเอานะ
อืม
คุณกนกถ้ามาชวนผมเนี่ยนะผมก็ต้องถามมาว่า นี่คุณรวบรวมอะไรเขาได้ไม่ได้จริงหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
ไม่ใช่พอมานับหนึ่งที่ผมไม่ได้อย่างเงี้ยตายกันพอดี
อืม อืม
เดี๋ยวยุ่งกันพอดีเกมการเมือง
อ๋อ
อืม
นับ
คือเราก็ไม่กล้าไปตกปากรับคำไม่กล้าสัญญาอะไรตอนนี้
ว่าไม่ก็ต้องดูก่อนว่าแล้วก็ องค์ประกอบเขาเป็นยังไง
ครับ
เอาละ
ก็ต้องดูเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวมาคุยต่ออาจารย์
โอเคครับ
ขอพักโฆษณาสักครู่เดียวนะเดี๋ยวกลับมาคุยต่อตรงนี้เลยนะ
ครับครับโอเค โอเคนะผมถ่อมตัวตลอดนะ
พักสักครู่ครับ